เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเอง กับทุกประเด็นด้านสุขภาพ พบดัชนีบ่งชี้ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุข กับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีมีความสุข ด้วยสุขภาวะสำหรับทุกช่วงวัย เข้าใจพัฒนาการของแต่ละช่วงวัยให้อยู่ร่วมกัน อย่างสร้างสรรค์อิ่มสุข แลกเปลี่ยนแบ่งปันเคล็ดลับสุขภาพดี พร้อมทำความเข้าใจถึงพื้นฐานด้านการพยาบาล เพื่อให้คุณเริ่มต้น Active สร้างสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองง่ายๆ ทุกวันอาทิตย์ 8 นาฬิกาในรายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน โดยอาจารย์อนุสรณ์แน่นอุดร ผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลชุมชน คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกัน กับวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองกับทุกประเด็นด้านสุขภาพ ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุขกับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีครับสำหรับรายการ Wellness Talk ผลิตรายการโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรี เราจะมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz Innovation for Life สัปดาห์นี้มาพบกับผมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวปัญหาผื่นผิวหนังในเด็กทารกกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิรลักษณ์โรจนประเสริฐครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้สัปดาห์นี้เรามาสู่
เด็ก
น้องน้องน้อยเด็กทารกนะครับจะมีปัญหาเรื่องผื่นเพราะว่าเราใช้ทั้งผ้าอ้อมเราใช้ผ้าต่างๆในการเช็ดตัวเด็กใช่ไหมครับอาจารย์แล้ว
ใช่ ใช่
ก็จะพบว่ามีผื่นขึ้นแล้วก็จะเริ่มกังวลว่าผื่นนี้เป็นผื่นแบบไหนเป็นติดโรคไหมอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็จะเพราะว่าคุณพ่อแม่จะเห็นทุกส่วนทุกอนูของคุณลูกอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการทำความสะอาดดังนั้นปัญหาผื่นผิวหนังในเด็กเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ผื่นผิวหนังที่เกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังที่เกิดขึ้นในเด็กนะคะ
อืม ครับ ครับผม
เนื่องจากว่ามีลักษณะของผื่นที่เกิดขึ้นเนี่ยมากมายหลายชนิด
ครับ
นะคะ แต่ที่พบบ่อย
อืม
90% คือส่วนใหญ่ก็คือผื่นผ้าอ้อม
อืม
นะคะ ทีนี้นอกจากผื่นผ้าอ้อมแล้วเนี่ยก็ยังมีผื่นแบบว่าเป็นผื่นคัน
ครับ
ผด
ครับ
นะคะ ผดก็จะเกิดจาก บริเวณที่เป็น อับชื้นนะคะต้นคอหลังอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับผม อ่าฮะ ครับ
มันก็จะเกิด ร่วมกับผื่นคัน เนื่องจากเกิดจากความร้อนเหงื่อออกอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ครับผม
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีผื่นแพ้
ครับ
ผื่นแพ้นี่ก็จะเกิดจากแพ้อาหารแพ้พวกสารเคมีแพ้ยาอะไรอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ
อืม ครับ ครับผม
แล้วทีนี้บางทีเนี่ยในเด็กเล็กทารกแรกเกิดเนี่ยเราอาจจะเจอ
อืมอืม
เป็นคล้ายๆเม็ดไขมันที่เกิดขึ้นที่จมูกบ้างอะไรบ้างแล้วผื่นที่ผิวก็อาจจะมีต่อมไขมันที่มันมีการอุดตันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
อาอาอา ครับ ครับ ครับผม
นอกจากนี้ก็จะมีผื่น ติดเชื้อ
อืม
เช่น ผื่นที่เกิดจาก สุกใส
ครับ
นะคะติดเชื้อพวกไวรัสพวกอะไรพวกนี้นะคะ
ครับผม อืม
เชื้อรา
ครับ
พวกกลุ่มของเชื้อราที่เกิดขึ้นตามที่อับชื้นนะคะ
ครับ
ผื่นจากโรคหลายๆโรคเช่น ที่เราพบบ่อยที่เมื่อกี้บอกว่าสุกใสก็ยังมีหัดนะคะ
ครับครับผม
หัดกุหลาบอะไรนี้เราก็จะเจอด้วยอันนี้ก็คือเป็นผื่นที่มันมีความแตกต่างกัน
ครับผม อืม
นะคะ
ดังนั้นจริงๆแล้วเมื่อ คุณลูกทารกนะครับแรกเกิดเนี่ยหรือ ไปถึงจนประมาณ1ปีอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าน้องเขาอาจจะยังไม่สามารถสื่อความได้ก็จะทำได้เพียงแค่ร้องหรือไม่สุขสบายเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าคือถ้าเป็นผื่น นะครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะยังอย่านิ่งนอนใจเพราะบางทีถ้าผื่นร่วมกับมีอาการอื่นเช่นผื่นแล้วมีไข้
โอ้นี่สำคัญเลย
ก็จะแสดงในเรื่องของผื่นที่มีอาการติดเชื้อเกิดขึ้นแต่ถ้าบางทีคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าผื่นอ๋อมันเป็นผื่นผ้าอ้อมดังนั้นเราต้องพิจารณาแล้วผื่นผ้าอ้อมเกิดการระคายเคืองหรือเสียดสีหรือไม่เหมาะกับผิวของคุณลูกหรือเปล่าดังนั้นอันนี้อาจจะต้องพิจารณาเปลี่ยน
อืม
หรือแม้แต่ปัจจุบันเราใช้ผ้าอ้อมสมัยก่อนเราก็จะเป็นผ้าธรรมดาที่เราไปซักใช่ครับเป็นผ้าแล้วเราก็ไปซักทำความสะอาดเติมน้ำยาปรับผ้านุ่มอีกบางทีคุณลูกน่ะแพ้ตัวน้ำยาในการซักแต่ปัจจุบันบางทีเราก็เปลี่ยนแล้วมาใช้เป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปซึ่ง
เป็นผ้าสาลู ผ้าสาลู ค่ะ แผล ใช่ ใช่ เป็นพวกแพมเพิร์ส
ใช่อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรแต่ว่าก็คือเราก็จะเรียกติดปากกันนะครับแต่เราเรียกว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปนั่นแหละแต่ว่า
<laughs> ติดปากติดปาก
บางยี่ห้อก็ไม่เหมาะกับคุณลูกของเราเพราะว่าสารที่เอาไว้ดูดซับ
ความชื้น
ความชื้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดการระคายเคืองกับผิวหนังคุณลูกได้ดังนั้นบางคนบอกว่าใช้ยี่ห้อนี้ไม่เป็นผื่นบางคนบอกว่าพอไปเปลี่ยนใช้อีกยี่ห้อนึงซึ่งมีโปรโมชั่นถูกกว่าซื้อเอาเป็นผื่นหรือบางทีบอกว่า
ใช่ อ่าใช่
คนนี้ใช้ของแพงเป็นผื่นใช้ของถูกไม่เป็นอะไรเงี้ยนะครับดังนั้น
<laughs>
ให้ปรับดูกับลักษณะของลูกเราว่าเอ๊ะใช้แบบนี้ใช้แบบเดิมแล้วไม่มีอาการแสดงแปลว่าโอเคแปลว่าผิวหนังหรือภูมิคุ้มกันของคุณลูกของน้องทารกเองเนี่ยเหมาะสมกับการใช้ผ้าอ้อมแบบนี้นะครับถ้า เปลี่ยนแล้วไม่ดีก็ให้รีบเปลี่ยนอย่าทนใช้เนาะไม่ว่าโอ้
เสียดาย
รอบนี้ซื้อมา10แพ็คเลย
เออเสียดาย
ยังไม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเอาไปบริจาคให้คนอื่นเนาะเพราะไม่งั้นลูกเราก็จะเหมือนทนอยู่กับ สิ่งที่ก่อให้เกิดการกระตุ้นเกิดการเสียสีแล้วก่อให้เกิด ผื่นอีกซึ่งเราก็ไม่สบายใจสุดท้ายมันเหมือน
ไม่ได้ช่วยดูแลเขาเลยเนาะ
จุด ใช่มันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเพราะต้นเหตุคือการระคายเคืองหรือการที่
ใช่
เราปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็ไปหาซื้อยาเอามาทาให้ลูกซื้อแป้งเอามาทาแป้งแก้ผดซึ่งมันเป็นการรักษาปลายทางซึ่งจริงๆคือเราแก้ที่ต้นเหตุก็คือสิ่งที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองหรือเสียดสีหรือก่อให้เกิดการเกิดผื่นแพ้เกิดขึ้นนะครับเราก็จะแก้ได้จากตรงนั้นเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่ลูกบางคนอาจจะมีอาการเจ็บป่วยคุณหมอให้ยามาซึ่งเราตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าลูกเราจะแพ้อะไรเพราะว่า
ใช่ ใช่
แต่ละคนการแพ้ไม่เหมือนกันบางคนแพ้ยาบางคนแพ้อาหารบางคนแพ้ฝุ่น
ใช
นะครับดังนั้นลูกเราเองก็
่
น้องไม่สามารถบอกได้นะว่า
เขายังตัวเล็กเนาะยังบอกไม่ได้
คุณพ่อ หนูเกิดมาหนูแพ้ฝุ่นนะคุณพ่อหนูเกิดมาหนูแพ้กุ้งนะไม่มีน้องไม่สามารถบอกได้ดังนั้น
<laughs> เออ อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกต
ใช่ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่เมื่อสังเกตแล้วว่า เอ๊ะลูกก่อนหน้านั้นทำอะไรอยู่แล้วเกิดผื่นนะครับถ้ารู้แล้วโอเคอันนี้น่า ไม่มั่นใจเป็นผื่นแพ้ไหมหรือผื่นแพ้ยาหรือผื่นแพ้อาหารหรือเปล่าไปหาคุณหมอเขาจะได้ดูแล้วอ๋อลักษณะผื่นแบบนี้คือผื่นแพ้จากอาหารแพ้จากยาหรือแพ้จากผ้าอ้อมเราก็จะได้จดเนาะเพราะคุณพ่อคุณแม่อาจจะเองจะต้องเป็นนักสำรวจ
ค่ะ อืมใช
ว่าลูกตัวเอ่งป่วยเจ็บ
ใช่
อะไรบ้างแล้วก็จดบันทึกไว้แล้วเราก็จะได้รู้ว่า โอเคเราก็จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ก่อให้เกิดการแพ้ของเด็กเกิดขึ้นนะครับ
ไม่งั้นพวก การเกิดผื่นเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อเด็กทั้งเด็กแล้วก็พ่อแม่ทั้งครอบครัวนะคะ
ครับ ครับผม นะครับ
ถ้าส่งผลกับเด็กเนี่ยก็จะทำให้เขารู้สึก รำคาญไม่สุขสบาย
อืม ครับ
เขาก็จะกวนโยเย
ครับ
ส่งผลบางทีไม่อยากกินไม่อยากนอนอะไร
ไม่อยากนอน ไม่อยากกินไม่อยากนอนไม่อยากดูดนม
ไม่อยากเล่นไม่อยากอะไรเพราะว่ามีผื่นแล้วมันเจ็บมันคันอะไรเงี้ยแต่เขาบอกเราไม่ได้
อ่าครับ ครับผม
นะคะหรือว่ามันต่อเนื่องไปถึง พัฒนาการเด็กได้
อืม
นะคะเช่นถ้ามีผื่นที่ขาหนีบมีแผลมีแผลถลอกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะคลานไม่อยากจะเดินไม่อยากจะรู้สึกไปกระทบกระเทือนกับแผลตรงนั้น
ครับ ครับครับ อืม ครับ
ก็ทำให้พัฒนาการเนี่ยเขาล่าช้าได้
ครับผม
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีผื่นทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นตัวที่บอกว่าเขาเจ็บป่วยอยู่นะเขาติดเชื้อไวรัสอยู่นะเขาติดเชื้ออะไรที่
ครับ อืม ครับ
กระทบต่อผิวหนังนะหรือเขามีภูมิแพ้
อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็ส่งผลกระทบ
อันนี้เป็นผลกระทบต่อสุขภาพของเด็กทารกเองนะครับทีนี้ผลกระทบจากพ่อแม่บ้างหรือผู้คนเลี้ยงดูบ้างล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ต่อเด็กค่ะ โอ้กระทบแน่นอนเพราะว่า บางคนรักลูกค่ะ
อ่า
ก็กังวลมากนะคะวิตกกังวลนี่เป็นผื่นอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะวิตกกังวลแล้วก็ กระทบกระเทือนถึงเงินในกระเป๋าด้วยเนาะเพราะว่าเวลาไปหาหมอเนี่ยถ้าเป็นเด็กทารกเนี่ยคุณแม่ก็ต้องอุ้มลูกเนาะ
นั่นสำคัญที่สุดเลย ครับ
ไปโรงพยาบาลคุณพ่ออาจจะต้องขับรถ
ครับ
นะหรือคุณพ่อต้องวิ่งไปหารถ มาพาลูกไปโรงพยาบาลก็ส่งผลกระทบทำให้ทั้งบ้านเนี่ยเหมือน
หยุดงาน
ต้องหยุดงาน
อืม
นะคะต้องเสียเงินค่ารถไปมานอกจากค่ายาค่ารักษา
ครับ
นะคะอันนี้ก็ส่งผลกระทบโดยตรงนะคะ
อืม
อาจจะมีการโทษไปมาว่าเธอ ทำให้ลูกเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็
อ่า อีกนะครับก็เกิดผลกระทบถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวอีก่นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของใช้สำหรับทารกเองส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างเบิกไม่ได้
ต่อ ใช อ๋อ
นะครับอาจารย์แล้วก็ค่อนข้างมีราคาค่อนข้างแพงโดยเฉพาะ เดี๋ยวนี้คือผลิตภัณฑ์ของคุณลูกน้อยเนี่ยออกมาเยอะมากที่จะต้องป้องกันการแพ้เกิดอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง pH 5.5 นะต้องอย่างนี้ต้อง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
เป็นข้อแม้เยอะมาก
ใช่เลยทำให้
ราคาแพง
ราคาแพงยิ่งดีเท่าไหร่ก็จะยิ่งต้องสูญเสียเงินโดยที่ไม่สามารถที่จะเบิกได้
ใช่
โดยเฉพาะครีมต่างๆที่ครีมผื่นผ้าอ้อมครีมอะไรที่จะแบบเอาขอแบบดีๆโอ้โหแพงมาก
ใช่ ต้องมาจากต่างประเทศเนาะแพงด้วยเนี่ยก็กระทบเงินในกระเป๋าแน่นอน
ใช่ครับ ครับผมคือคงไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนที่เราทาปูนขาวนะอาจารย์
<laughs>
เราเกิดทันสมัยนั้นเนาะยุงกัดอะไรอะไรกัดก็ตามทาปูนขาวอย่างเดียว
ปรากฏว่า คุณแม่เนี่ยแบบว่าบางทีอาจจะ ด้วยความที่ ไม่เข้าใจหรือว่าประหยัด
ครับครับ อืม
ก็ใช้แป้งโรยถ้าเป็นผื่นนะเนาะใช้แป้งโรยโรยโรยแล้วมันก็จะหมักหมมหมักหมมนะคะยิ่งไปใส่พวก
อ่าอ่า อ่า ครับครับ
ผ้าอ้อม
ครับ
ที่เป็นผ้าอ้อมสมัยใหม่อะไรเนี่ยมันก็จะหมักหมึก แบบว่า เกิดการติดเชื้อได้ตามมาอีก
ใช่ นะครับเพราะว่าแป้งทาตัวเด็กแป้งทาตัวเด็กทารกเองเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการดูดซับความชื้นอยู่ประมาณนึงแต่พอ
ใช่
ไปหมักหมมอยู่ในผ้าอ้อมสำเร็จรูปแล้วซึ่งอันนั้นก็ดูดอยู่ซับประมาณนึงแล้ว บางคนมองว่าอ๋อใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปแล้วเปลี่ยนช้าลงเปลี่ยนนานขึ้นไม่เป็นไรหรอกลูกไม่ร้องก็ไม่ต้องเปลี่ยน
อืมใช่ บางทีเราก็อยากประหยัดเนาะ
อย่าประหยัดนะครับ
เอาตั้งหลายๆชั่วโมง <chuckles>
ใช่ครับจริงๆก็คือทยอย แง้มดูบ้างว่าอ้อฉี่แล้วก็ให้รีบเปลี่ยนเพราะบางทีน้องเองก็
อืม
ถ้าไม่สุขสบายเขาก็ไม่ร้องเขาก็ไม่สามารถบอกได้
อย่าง
นะครับ
บางทีเจอนะโอ้ใส่
หนึ่งวันหนึ่งตัว
หนึ่งตัว ทั้งคืนเลยอย่างเงี้ยโอ้โห
อ่า
แบบว่ามันก็เกิดการหมักหมมแล้วก็พวกอุจจาระปัสสาวะมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นกรดด่างที่กัดผิวก็ทำให้เกิด
ครับ ครับครับผม แพ้ได้
แผลได้ใช่
ซึ่งเรากลัวมากเลยก็คือในเรื่องของการระคายเคืองที่เกิดการ อับชื้นมากๆจนก่อให้เกิดการลอกของชั้นผิวหนังกำพร้าไปทำให้เกิดเป็นผิวแผล
ใช่มันถลอก
นะครับซึ่งการรักษาก็จะยากแล้วเพราะพอมีแผลปุ๊บมันไม่ใช่ผื่น
อืม
ก็ต้องมานั่งทำความสะอาดมานั่งเช็ดแผลแล้วก็สมมติว่าเป็นแผลที่ก้นที่แบบเป็นผื่นแดงแล้วลอกแล้วก็ต้องให้ลูกนอนคว่ำซึ่งก็จะมีปัญหาอีกเพราะว่าบางทีเด็กทารกเองก็จะไม่สามารถพลิกตัวเองได้ก็นอนคว่ำนานๆเองก็อาจจะมีการกดทับ
เออ ใช่
เรื่องของหลอดลมอะไรได้อีกนะครับซึ่งก็จะเป็นปัญหาอีกดังนั้นให้คุณพ่อคุณแม่ ทำเหมือน อาราม ทำเหมือนตั้งนาฬิกาไว้ดีกว่าว่าทุกชั่วโมงครึ่งเหลือ 1 ชั่วโมง
อา 2 ชั่วโมงมาแวะดูหน่อยหนึ่ง <chuckles>
มาแวะดูแง้มดูนิดนึงมีหรือยังเพราะว่า
ค่ะ
น้องเองก็คงไม่ได้ขับถ่ายเป็นเวลาเนาะดังนั้นเมื่อวันนี้กินเยอะก็อาจจะถ่ายเยอะอาจจะฉี่เยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือวันนี้กินน้อยก็อาจจะห่างขึ้นดังนั้นก็ให้พิจารณาดูว่าสิ่งที่
อา
คุณลูกเองดูดนมเยอะไหมวันนี้กินเยอะไหมให้กินเยอะก็อาจจะมีการขับถ่ายที่เยอะขึ้นดังนั้นก็
ใช่ ใช่
แง้มดูไปแบบเพื่อจะได้เปลี่ยน
ส่วนใหญ่พอกินเขาก็จะถ่าย
นะครับ
นะคะอาจจะต้องดูตอนนั้นค่ะ
นะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับก็ให้พิจารณา เข้าเท่าไหร่ออกก็จะประมาณนั้นแหละนะครับนะเพื่อจะได้เปลี่ยนทีนี้อาจารย์ครับสาเหตุของการเกิดผิวหนังในทารกบ้างครับผมเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะ จริงๆสาเหตุของการเกิดผิวหนังเนี่ยมันมีหลายปัจจัยด้วยกัน
อืม ครับครับ
นะคะอย่างแรกก็คือโครงสร้างของผิวหนังทารกเนี่ยมันบอบบาง
อืม
มันไม่แข็งแรงเท่ากับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อาจจะหนา
นะ
หนาขึ้น
แม้ว่าผิวเด็กทารกจะนุ่มเด้งก็ตามแต่บอบบางนะครับ
<chuckles> นะคะ ทีนี้กว่าที่พัฒนาการของผิวหนังของทารกเนี่ยจะ
ครับ
เท่าใกล้เคียงกับผู้ใหญ่เนี่ยก็ใช้เวลา2
อืม
ปี
ครับ
ผิวหนังถึงจะมีความคงทนสูงนะคะนี่เพื่อความปลอดภัยจริงๆก็เราก็อาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่
อืม
มันยาวกว่า2 ปี
ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นตัวที่ ช่วยทำให้การปกป้องของผิวหนังเขาเนี่ยดีขึ้นนะคะนี่ก็คือโครงสร้างของผิวหนังมันอ่อนแอบอบบาง
อืม ครับผม
อีกอันหนึ่งก็คือความชุ่มชื้นของผิวหนังเขาเนี่ยมันไม่มีความสมดุล
อืม ครับ
นะคะต่อมไขมันต่อมเหงื่อของทารกเนี่ยก็ยังพัฒนาไม่เต็มที่นะมันยังเด็กๆอยู่อะ
ไม่เต็มที่อืม อืม
แล้วก็มีการสูญเสียความร้อนได้ง่ายสูญเสียน้ำในผิว บริเวณผิวเนี่ยได้ง่ายนะคะ
ครับผม
แล้วพื้นที่ผิวของเด็กเนี่ยเมื่อเทียบกับน้ำหนักเนี่ยพื้นที่มันเยอะ
อืม
กว่าผู้ใหญ่นั้นการสูญเสียน้ำเนี่ย
เป็นไปได้ง่ายกว่าเดิมอีก
มันง่ายกว่านะคะภูมิคุ้มกันของผิวหนังของทารกเนี่ยมันยังอ่อนแอ
ครับผม ครับ
นะคะอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ระบบภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยทำงานยังไม่ดียังไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยทำให้ เขาก็ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้เหมือนผู้ใหญ่
อืม
นะคะผิวผู้ใหญ่เนี่ยก็จะหนาหยาบกร้านมากกว่าก็จะมี
ครับ
เรื่องของการป้องกันการติดเชื้ออะไรเนี่ยดีกว่านะคะ นอกจากนี้ก็เรื่องของความไวต่อ สิ่งกระตุ้น
อืม
ไวต่อสิ่งที่แพ้ ของทารกไวกว่า
ครับ
นะคะ เช่นว่ามีพวกสารเคมีในผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเสื้อผ้าเด็ก
อืม
น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มพวกนี้
หรือแม้แต่
มันก็จะทำให้เกิดความ
สบู่เหลวอาบน้ำอะไรพวกนี้
ใช่ พวกนี้ก็จะทำให้เกิดความไว
ครับ
ต่อผิวหนังของเขามากกว่านะคะ
ครับผม
ทั้งนอกจาก เรื่องของสารเคมีแล้วเนี่ยเรื่องอุณหภูมิเรื่องความชื้น
ครับ อืม
อากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย
ครับ
ผิวหนังเขาเนี่ยจะมีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มากกว่านะคะนอกจากนี้ก็คือ การเสียดสีการเคลื่อนไหวเด็กทารกเนี่ยเขาก็ถ้ายิ่งอยู่ในช่วงขวบปีแรกเขาก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาก็จะมีการเสียดสีที่ผิวหนังเนี่ยมากกว่าเนี่ยถ้าเราใช้
ครับ อืม
ผ้าที่ไม่เหมาะสมนะคะผ้าที่หยาบที่อะไรอย่างเงี้ยก็เกิดการเสียดสีก็ทำให้เกิดแผลได้ง่ายเกิดการถลอกอะไรได้ง่าย
อืม ครับ ครับผมครับ ครับ
นะคะอีกอันหนึ่งในทารกเนี่ยในทารกแรกเกิด อาจจะมีฮอร์โมนบางอย่างที่
ที่ได้รับจากแม่เพราะเราดื่มนมแม่อยู่
มาจากแม่ นะคะ ใช่ก็จะทำให้เกิดเป็นผื่นที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน
ครับผม อา
เกิดขึ้นได้แต่เรื่องนี้มันเกิดน้อยนะคะไม่ได้เจอบ่อยนะคะ
ครับ อา ดังนั้นจริงๆแล้วคุณแม่ช่วงที่ให้นมลูกเองก็ต้องรับประทานอาหารที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับไม่ใช่เพราะว่าก็ทุกสิ่งอย่างที่คุณแม่รับประทานเข้าไปมันก็จะส่งต่อไปที่น้ำนมแล้วก็ลูกก็ดื่มต่อไปอีกดังนั้นถ้า
อืม
ในช่วงที่ลูกกำลังดื่มนมแม่อยู่นะครับแล้ว เห็นว่าเอ๊ะมันมีความผิดปกติเช่น ลูกผื่นคันเลืออะไรอย่างเนี้ยก็คุณแม่อาจจะต้องพิจารณาดูว่าแล้วเรากินอะไรบ้างในตอนนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเพราะบางทีมันอาจจะมีผลกระทบไปถึงน้ำนมได้ด้วย
ใช่ใช่ เพราะว่าถ่ายทอดไปที่น้ำนมเนาะ
ครับครับผม
ก็มีบางคนก็กินยา ระบายอย่างเงี้ยนะคะก็ถ่ายทอดไปที่น้ำนม
อา ครับ
นะลูกก็อาจจะท้องเสียด้วย
อืม
นะคะ
ครับ
ที่เราพบบ่อยตรงผื่นผ้าอ้อม
ใช่ ครับ
นะคะก็เรื่องของความอับชื้น นะคะเมื่อกี้ที่อาจารย์อ้อบอกแล้วว่า
อืม
ผ้าอ้อมเนี่ยไม่ค่อยยอมเปลี่ยน
อา
นะคะประหยัด
ประหยัดโดยเฉพาะผ้าอ้อมสำเร็จรูปเพราะมันค่อนข้างมีราคาเนาะอาจารย์ตัวหนึ่งก็10
<chuckles> มันแพง
บาทอัปอะ
อืมใช่
แล้ววันหนึ่งเราไม่ได้ใช้แค่ตัวเดียวไงเราเผลอๆเราใช้แบบ7-8ตัวมันก็
อืม
เฉลี่ยว่าวันละ100 บาท
อืม ใช่
365 วันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับนั่น
ใช่เพราะว่าพวกนี้มันหมักมันอับมันชื้นก็จะทำให้ผิวหนังเนี่ยอ่อนแอ
อา ครับ
นะคะก็นอกจากนี้เนี่ยการใส่ผ้าอ้อมที่ ไม่ค่อยเหมาะสมกับรูปร่างเขา
อา
อาจจะรัดติ้วกันไปหรือว่า
ซื้อตัวใหญ่หรือ
<chuckles>
ส่วนใหญ่ตัวเล็กไม่ค่อยมีปัญหาเขาว่าใส่ไม่ได้เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วแต่ว่าเราซื้อเพื่ออนาคต เรากะว่าลูกเราจะต้องโตเนี่ยเราซื้อ
<laughs>
XL ไว้ก่อนซึ่งมันก็หลวมทีนี้
ใช่มันก็จะเกิดการเสียดสีมาก
อา ครับครับผม
นะคะการเสียดสีก็จะทำให้เกิดรอยแดงรอยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจุดอ่อนของผิวหนังที่ทำให้เกิด
อา ครับ
เป็นแผลเป็นผื่นอะไรขึ้นมานะคะนอกจากนี้ก็มีเรื่องของการระคายเคืองนะคะพวกระคายเคืองเรื่องสารเคมีเรื่องอะไรเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว
ครับ ครับ อืมๆๆ
อันนั้นก็คือเป็นจุดที่จะทำให้ผิวหนังเขามีปัญหา แพ้ง่าย
ครับ
นะคะ ผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยบางทีเราซื้อมาเนี่ยโอ๊ยเราดมแล้วกลิ่นหอมชื่นใจ
อา
มีแอลกอฮอล์มีอะไรอย่างเงี้ย
ครับน้ำหอม
เด็กอาจจะแพ้
นะครับ ครับผม
นะคะ
แล้วก็อีกที่อย่างที่ผมเห็นเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่ตอนที่ลูก 2-3 เดือนแรกซื้อผ้าอ้อมประมาณนี้ซื้อผ้าอ้อมประมาณ10ผ้าอ้อมที่เป็นผืนเป็นผ้านะครับที่เอาไว้ห่อตัวเด็กเนี่ยประมาณ10ผืนใช้ไปใช้ไปสักพักหนึ่งเส้นใยพวกเหล่านี้มันจะเกิดการเสื่อม เนาะเพราะว่าเราเปื้อนซักเปื้อนซักเปื้อนซักอะไรเงี้ยมันเหมือนเสื้อผ้าเราใส่นานๆเราก็จะเริ่มยืดเริ่มยานเหมือนกันก็เป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้ ไม่เปลี่ยน ก็จะ
บางทีเจอคราบอุจจาระเหลืองๆเอาไปแช่
อ่า ครับ
ผงไอ้พวกฟอกขาว
ครับ
มันก็
มันทำให้เมื่อเส้นใยมันเปลี่ยนจากตอนแรกที่เขาเคลมมาเลยว่าโอ้โหนุ่มมันละมุนต่อผิวลูกแต่ว่าพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งเส้นใยเหล่านี้มันจะเกิดการเสื่อมครับดังนั้นเมื่อถึงเวลาพอเรารู้สึกว่าเราสัมผัสแล้วรู้สึกจากที่เคยนุ่มแล้วมันดูกระด้างขึ้นแปลว่าอันนี้เส้นใยเริ่มเสื่อมแล้วเราควรจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ผ้าทุกอย่างเนี่ยให้คุณลูกใหม่มันก็จะร่วมไปกับเรื่องของการโตของลูกด้วยแหละเพราะลูกก็จะเริ่มโตขึ้นเราก็จะอาจจะต้อง up size ด้วยดังนั้นก็ควรเปลี่ยนเนาะไม่ใช่ว่าโอ้โหซื้อตั้งแต่วันที่เกิดอ่ะจนยาวถึง2ปีก็คือใช้อยู่ของเดิมจนบางเพราะว่าผมเคยเห็นในชุมชนนี่คือผ้าอ้อมนี่คือบางจนแบบส่องเห็นไฟ จูขึ้นมาแล้วคือโอ้โหแบบ
เอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่า
นะครับก็จะบางเกินไปนะอันนี้ก็เปลี่ยนก็ได้ก็ควรเปลี่ยนนะครับผม
แต่ พวกผ้าอย่างนี้มันก็ดีเนาะมันมีรูช่องระบายอากาศได้ดี
ครับ
นะคะแต่ถ้าเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยการระบายอากาศมันสู้ไม่ได้
ครับ
ค่ะโอเคนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการติดเชื้อ
ครับ อืม
นะคะการติดเชื้อเนี่ยก็มีความชื้นที่มันสะสมที่บริเวณผิวหนังที่หมักหมมนะคะ
ครับ
มันก็จะเป็นแหล่งที่เชื้อโรคชอบ
ครับ
นะคะก็จะมีการเจริญเติบโตของพวกเชื้อพวกนี้ได้ดีนะคะ
อืม
แล้วก็การติดเชื้อพวก แบคทีเรียหรือพวกไวรัสพวกนี้ก็จะทำให้เกิดผื่นที่มีลักษณะ
ครับ
ที่
อืม
ชัดเจนว่ามีจุดแดงเกิดขึ้นมีผื่นมีบวม
ครับ
เด็กก็จะเจ็บจะปวดนะคะจะงอแง
จะร้อง อืมครับผม
นะคะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของภูมิแพ้นะคะ
ครับ
ทารกที่มีผิวที่แพ้ง่ายอันนี้ก็เป็นเฉพาะบุคคลเนาะ
ครับ
บางคนก็มีถ่ายทอดทางพันธุกรรมว่าแพ้ง่ายเกิดมาก็แพ้ละแพ้อากาศ
อืม
แพ้มลพิษแพ้อะไรพวกนี้ก็
ครับ
อาการแพ้มันก็จะเกิดได้ง่ายนะคะ
ครับผม
ผื่นผ้าอ้อมนี้ก็เกิดจากการแพ้ได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
ผิวหนังบางคนมีลักษณะที่ไวต่อพวกสารกระตุ้นสารเคมีพวกนี้พอแค่สัมผัส
อืม
นะคะมีแอลกอฮอล์มาทานิดนึงมาโดนนิดนึงก็จะมีผื่นขึ้น
ครับ
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายสำหรับเด็กเนี่ย
ครับ ครับผม
นะคะ
ทีนี้เรามาดูเรื่องของการดูแลป้องกันบ้างครับอาจารย์ครับเพราะว่าเราเริ่มเห็นความสำคัญแล้วว่าผื่นลูก ผื่นง่ายๆแต่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะบางทีผื่น หนึ่งอย่างสามารถบอกได้หลายๆสิ่งว่าลูกเรากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ณตอนนี้ซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่า เด็กทารกทุกคนมีโอกาสที่จะเกิดผื่นได้ทุกๆวัน
ใช่
นะครับ
การดูแลป้องกันก็อย่างแรกเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการรักษาความสะอาด
ครับ
มือไม้ของคุณพ่อคุณแม่เนาะ
คุณแม่ก่อนที่ไปจับคุณลูกเนาะล้างมือก่อนหรือยัง
ใช่ แล้วบางทีก็เผลอนะตัวเองเล็บยาวอะไรอย่างเงี้ยก็คนไหนเลี้ยงเด็กก็ตัดเล็บให้สั้น
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็ อย่างเมื่อกี้ที่บอกแล้วอาจารย์เราบอกว่า ใส่ผ้า
ผ้าอ้อม
อ้อมเนี่ยแล้วก็หมักหมมอยู่นานก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมบ่อยๆ
ครับ
นะคะต้องดูแลว่าถ้ามันเปียกชื้นก็เปลี่ยนผ้าอ้อมบ่อยๆนะคะ
อืม
อาจจะทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะก็ประหยัดมากก็เดี๋ยวจะไปเสียค่ายาเยอะ
ใช่
นะคะก็
ครับผม
ที่สำคัญบางที เราอยากให้อากาศเนี่ยมันถ่ายเทที่ผิวหนังสมมติว่า
ครับ
น้องเนี่ยถ่ายอุจจาระปัสสาวะแล้วเราล้างทำความสะอาดเราก็ปล่อยให้ผิวหนังเนี่ยตรงแห้งก่อนที่จะใส่นะคะให้เขาเจออากาศบ้างไม่งั้นก็เขาผิวหนังเขาก็จะไม่แข็งแรงไม่ทนทานนะคะไม่ใช่
อืม ได้แห้งก่อนเนาะเออ ครับครับ
ใส่ตลอดโลดเลยมันก็จะมีปัญหามาหมักหมม
อา ครับก็คือเว้นช่วงไว้ให้เขาได้ผิวหนังได้มีความแห้งนิดหนึ่งเนาะแต่ไม่ใช่ต้องเอาพัดลมมาจ่อ
นะคะ <laughs>
นะครับไม่ต้องขนาดนั้นเนาะก็คือก็พอเช็ดทำความสะอาดแล้วอาจจะมีความชื้นกับน้ำที่เราเช็ดอยู่อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ก็อาจจะแบบเปิดให้ผึ่งให้แห้งเล็กน้อยสักประมาณ15นาทีแล้วค่อยห่อกลับไปใหม่นะครับไม่ใช่แบบว่าโอ้โฮรีบเลยกลัวว่าเดี๋ยวจะมาอีกแล้วจะมาล็อตต่อไปเขื่อนจะมาอีกแล้ว
ผิวไม่แห้ง ค่อย <laughs>
รีบห่อไปอับอีกนะครับผม
ใส่อีก ค่ะแล้วก็เวลาทำความสะอาดเนี่ยก็ควรจะ
อืม
ทำด้วยเบามือ
ละมุน
อ่อนโยนเนาะ
นะครับ
ก็ ในเด็กเล็กนี่เราก็อาจจะใช้สำลีนุ่มๆนะคะชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะเช็ดทำความสะอาดแล้วค่อยๆซับ
ครับ ครับครับผม ครับ
นะคะไม่รุนแรงนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็เชื่อใจนะคุณแม่ว่าทำความสะอาดได้นุ่มนวลก็เชื่อใจแต่บางคนก็
อืม ครับ
อาจจะ ด้วยอารมณ์ที่เอ๊ะทำไมร้องไห้บ่อยหรือว่าทำไมมันไม่หายสักทีอะไรอาจจะรุนแรงไปนิดหนึ่งนะคะก็ต้องนุ่มนวลแต่ดีๆทางที่ดีเนี่ยบางทีเขาอุจจาระออกมาอะไร
อืมๆๆ ครับ อา ครับ
ไปล้างที่ก๊อกน้ำให้น้ำมันไหล
เออ
นะอันนั้นมันก็จะทำให้ ผิวตรงนั้นเนี่ยมันสะอาดแล้วก็นุ่มนวลต่อน้องด้วย
ครับผม
นะคะ หลังจากนั้นก็ซับให้แห้งเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ปล่อยให้อากาศ
อืมๆ
ได้เข้าไปผิวหนังได้สัมผัสอากาศนะคะแล้วก็ค่อยใส่แพมเพิร์สหรือว่าผ้าอ้อมต่อไป
ครับ อืมนะครับ
นะคะ
ซึ่งปัจจุบันเองก็อาจารย์ที่อาจารย์พูดก็คือมีสำลี ชุบน้ำต้มสุกนะครับที่เป็นน้ำอุณหภูมิห้องแล้วแหละนะครับซึ่งปัจจุบันก็เริ่มมีเป็นทิชชู่เปียก
ตั้งไว้ อ๋อใช้ได้
ที่สำหรับเด็กทารกก็จะเขียนเลยว่าสำหรับเด็กทารกโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ใช้ได้แล้วก็อาจจะสะดวกในช่วงของการพกพาไปในที่ต่างๆแค่นั้นเอง
ใช้ได้ ใช่ใช่ สะดวกมากปัจจุบันน่าสะดวกมากเลย
ใช่แต่ก็แพง แต่ถ้าเทียบกับสำลีชุบน้ำธรรมดาที่เราสามารถหาได้ในบ้านเราก็อาจจะถูกกว่าแต่ว่าอันนี้ก็จะเอาไว้ในเรื่องของการที่พกพาไปโรงพยาบาลไปฉีดรับวัคซีนหรือพาไปท่องเที่ยวอันนี้ก็จะสะดวกนิดนึงนะครับ
<laughs> อ่า <coughs> อืม แล้วก็อีกอย่างก็ใช้พวก อะไร อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเด็กกับอะไรเงี้ยก็หลีกเลี่ยงพวกที่มันมีสารเคมีที่รุนแรงไม่เหมาะสม
ครับ ครับ
ก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเด็กนั่นเอง
อืม ครับผม
นะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นเรามีผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเด็กเนี้ยช่วงโลชั่นหรืออะไรถ้าผิวยังดีอยู่นะคะ
ครับ
ก็ทาก่อนที่จะใส่
ทา ครับ
ผ้าอ้อม
อืม
สำเร็จรูปก็ได้ มันก็ช่วยเคลือบทีหนึ่งนะคะ
แล้ว ครับ แล้วก็ถ้าใช้ดีแล้วไม่เห็นไม่มีผลไม่มีผื่นไม่มีผดผื่นอะไรแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ใช
อย่าเปลี่ยนเมื่อทุกอย่างที่มันดีกับผิวของคุณลูกแล้วไม่ควรเปลี่ยนไม่หรอกว่าหรือไปสักพักหนึ่งดูในโซเชียล
่
มีคนเคลมว่ายี่ห้อนี้อันนี้ผลิตภัณฑ์นี้สร้างแบบนวัตกรรมใหม่พัฒนามาจากสูตรเก่า
นี่ เออ
สุดท้ายสูตรใหม่ดันแพ้นะครับดังนั้นเมื่อผลิตภัณฑ์เดิมที่จะใช้อยู่แล้วดีเป็นปกติเลยไม
อืม ก็ใช้ไป
ม่มีอาการแสดงอะไรเกิดขึ้นเลยแปลว่าดีต่อเหมาะสมกับผิวลูกของเราแล้วให้ใช้อันนั้นนะครับจนกว่าว่ามันจะไม่ผลิตหาหรือหาซื้อไม่ได้แล้วค่อยไปหาอย่างอื่นที่จะเหมาะสมไหมแต่ว่าอย่าเปลี่ยนบ่อยเพราะเมื่อเปลี่ยนบ่อยเด็กก็จะเกิดการระคายเคืองเพราะเราไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เข้ามาจะส่งผลยังไงกับผิวหนังของคุณลูกบ้างดังนั้นถ้าเป็นไปได้เมื่อมันดีเหมือนผิวหน้าเราเหมือนครีมที่เราทาตัวนี่แหละถ้ามันดีไม่ต้องเปลี่ยนอย่าไปติดคำโฆษณามากอเมริกันพัฒนาสูตรใหม่ดีขึ้นนู่นนั่นนี่นะครับเพราะบางทีการที่มันพัฒนาที่ดีขึ้นก็จริงในแนวคิดแต่สุดท้ายเราอาจจะไม่เหมาะสมกับผิวลูกเราเพราะแต่ผิวแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อืม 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 ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับอาจารย์
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาไม่อยู่เลย
ครับ
ผื่นมันลุกลามรุนแรงแผลก็ไปเรื่อยแผลก็ลึกแล้วก็ลามไปทั่วก็
อ่า ครับ
ต้องไปหาหมอเนาะ
อืม
ต้องไปหาหมอเพื่อให้เขา จ่ายยา
ครับ
ที่จะ
เพราะบางทีอาจจะต้องรับประทานยาร่วมเพื่อลดผื่นลดการอักเสบนะครับผม
ใช่ใช่ ใช่ก็
อันนี้
แนวทางในการสังเกตพวกผื่นพวกนี้ก็ดูว่าหนึ่ง ผื่นนี้มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนมันไม่ดีขึ้นใน 2-3 วันก็ควรที่จะ
ครับ
ไปพบแพทย์หน่อยเนาะถ้าเกิดว่าดูแลแล้วเอาไม่อยู่ละ
ครับผม อืม
นะคะก็ควรไปนะถ้ามันมีการลุกลามไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็แผลเนี่ยมันถลอกกว้างมากขึ้น
ครับ อืม
มีขอบเขิบอะไร ชัดเจนมีตุ่มหนองมีอะไรอย่างเงี้ยเอาไม่อยู่ละ
อืม ครับ
ก็ต้อง ไปหาหมอเพราะว่าน้องก็จะมี อะไรอะการเจ็บปวดด้วยนะคะต้องสงสารเขาอะนะคะเขาก็คงไม่มีความสุข
อืม ครับผม ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจเนาะว่าผิวของคุณลูกทารกโดยเฉพาะทารกเองเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไวต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆแม้แต่เสื้อผ้า โลชั่นสบู่เหลวหรือทุกอย่างที่จะมาสัมผัสกับผิวดังนั้นมีโอกาสที่จะเกิด
สัมผัส
ผื่นในลักษณะต่างๆได้เสมอดังนั้นให้ยอมรับแล้วก็เข้าใจนะครับแล้วก็อยู่เรียนรู้ว่าโอเคผลิตภัณฑ์นี้ไม่เกิดผื่นแล้วนะโอเคใช้ต่อไปเรื่อยๆหรือมีความอับชื้นก็แค่เปลี่ยน
ค่ะ
แล้วสมมติว่าตอนนี้มีผื่นแล้วเมื่อคิดว่าเป็นผื่นจากความอับชื้นเปลี่ยนแล้วระบายอากาศดีแล้วผื่นจะยุบลงเองอันนี้ก็ต้องเรียนรู้อยู่กับคุณลูกไปนะครับสำหรับวันนี้สิ่งที่เรานำมาคุยกันในวันนี้กับผื่นในทารกก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่มีความสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังใหม่ในสัปดาห์หน้าทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี Innovation for Life สำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะครับสามารถติดตามรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook ครับ FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี YouTube Channel RMUTT Radio คลิปสั้นๆครับทาง TikTok RMUTT Radio ครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิไลลักษณ์พร้อมด้วยทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรีร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีสนับสนุนการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน
ติดตามรายการสาระความรู้ด้านสุขภาพนะครับผ่านทางรายการ Wellness Talk ทาง FM 89.5 MHz RMUTT Radio Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตครับท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีประเด็นซักถามในเรื่องของสุขภาพนะครับสามารถลงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ